ก้าวทันโลกกับการตลาดมอราม สร้างคนสร้างงานในอนาคต สวัสดีค่ะ ทุกคนคงทราบกันดีนะคะ ว่าการตลาดนั้นมีบทบาท มีความสำคัญอย่างยิ่ง และยังเป็นหัวใจสำคัญสำหรับการทำธุรกิจในปัจจุบัน หากเรามีทักษะทางด้านการตลาดแล้ว การสร้างรายได้ที่เพิ่มขึ้นให้แก่ธุรกิจและแก่ตัวเราเองนั้น ไม่ใช่เรื่องยากอีกต่อไปแล้วนะคะ ภาคการตลาดนั้นถือได้ว่าเป็นภาคที่มีความสำคัญอย่างยิ่ง และยังช่วยพัฒนาให้เรามีความรู้ความสามารถ เพิ่มศักยภาพในตัวเรา เพื่อตอบสนองความต้องการของตลาดแรงงานได้อย่างมีคุณภาพ มีรายได้ที่เพิ่มขึ้นในระยะยาว มีอาชีพที่มั่นคง ยังเปิดโอกาส และส่งเสริมให้เราสามารถประกอบธุรกิจส่วนตัวได้อย่างประสบความสำเร็จอีกด้วยค่ะ หลายคนคงอยากทราบกันแล้วนะคะ ว่าภาคการตลาดมอรามของเรานั้นเรียนเกี่ยวกับอะไรบ้าง อาจารย์จะขออนุญาตแนะนำเกี่ยวกับวัตถุประสงค์ และรายละเอียดของเนื้อหาที่เราจะได้เรียนรู้กันในภาควิชาการตลาดนะคะ เริ่มจากการศึกษาเรียนรู้สภาพแวดล้อมทางการตลาดต่างๆ เพื่อค้นหาโอกาสทางธุรกิจที่สำคัญ การเจาะลึกพฤติกรรมผู้บริโภค เพื่อเข้าใจและเข้าถึงกลุ่มเป้าหมายอย่างลึกซึ้ง หรือที่เรียกว่า Consumer Insight การรู้จักการวางแผนทางด้านการตลาด การกำหนดกลยุทธ์ต่างๆ ทางการตลาด หรือ Marketing Strategies เพื่อสร้างข้อได้เปรียบทางการแข่งขัน ไม่ว่าจะเป็นการกำหนดกลยุทธ์ด้านผลิตภัณฑ์ที่ดีมีคุณภาพ การกำหนดราคา การใช้ช่องทางการจัดจำหน่ายที่เหมาะสม และสามารถสร้างความพึงพอใจแก่ลูกค้าได้อย่างสูงที่สุด ตลอดจนการส่งเสริมการตลาดแบบบูรณาการ ทั้งการโฆษณาเพื่อสร้างการรับรู้และการจดจำ ทำให้ดังและปังได้ การสร้างเนื้อหาที่โดนใจลูกค้า การใช้เครื่องมือทางการตลาดต่างๆ ทั้งสื่อออนไลน์และออฟไลน์ รวมถึงสื่อสมัยใหม่โซเชียลมีเดียต่างๆ เช่น YouTube Facebook Line Instagram Twitter และอื่นๆ อีกมากมาย ในการศึกษารายกระบวนวิชานั้น มีการสอดแทรกเนื้อหาในด้านการตลาดดิจิทัลหรือ Digital Marketing เข้าไปเพื่อเพิ่มความทันสมัยในหลักสูตรอีกด้วยนะคะ ที่น่าสนใจไปมากกว่านั้น การตลาดมอราม ยังเน้นการเรียนการสอนโดยให้ผู้เรียนเป็นศูนย์กลาง มีการจัดการเรียนแบบตลาดวิชา มีระบบการจัดการเรียนการสอน โดยให้นักศึกษาสามารถที่จะเลือกเรียนด้วยตนเองในห้องเรียน หรือสามารถเรียนผ่านทางออนไลน์ ที่มีการเรียนการสอนโดยใช้เทคโนโลยีที่ทันสมัย นักศึกษาสามารถเรียนจากที่ไหนก็ได้ มีอิสระในการเรียนมากขึ้น เพิ่มความสะดวกสบายให้แก่นักศึกษา ควบคู่ไปกับการเรียนการสอนที่มีคุณภาพด้วยนะคะ เมื่อเรียนการตลาดไปแล้ว เรายังสามารถประกอบอาชีพได้หลากหลายมากมายเลยนะคะ เช่น นักการตลาดของบริษัทเอกชน รัฐวิสาหกิจต่างๆ นักการขาย เจ้าของธุรกิจส่วนตัว งานด้านการสื่อสารการตลาด งานด้านการโฆษณาและประชาสัมพันธ์ และงานด้านอื่นๆ ที่เกี่ยวข้องกับการตลาดอีกมากมาย การตลาดมอราม หลักสูตรที่แตกต่างทันสมัย ติดอาวุธทั้งความคิด พิชิตสถานการณ์โลก มาเรียนกันที่ภาคการตลาดมอราม แล้วพบกันนะคะ